สวัสดีค่ะ
อืม นี่เราไม่ได้เจอเพื่อนนานแค่ไหนแล้วอะ
ก็นานอยู่นะ เป็นปีเลยอะ
ไอ้เว้
โทนี่
ย คิดถึงจังเว้ย มาก่อนหน่อยดิ
ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว แกไอ้เก่ง เพื่อนของเรา มา
ทำไมพวกมึงยังทำเหมือนไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นอยู่ได้วะ แต่เพื่อนเราตายทั้งคน พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันหมดเนี่ย
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้เสมออะและอีกอย่างหนึ่งพวกเราไม่ใช่เป็นคนที่ฆ่าไอ้เก่งซะด้วยซ้ำเราไม่ใช่ฆาตกร
นี่เล่นตลกอะไรกันเนี่ย คุณจองมาหรือเปล่าครับ
มึงรู้ปะว่ามึงโชคดีขนาดไหนที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
มึงกูไม่ไหวแล้วอะ
กูคิดว่าเพื่อนแม่งควรอยู่ด้วยกันในวันที่แม่งลำบาก
ทำแบบนี้ทำไมอะ
แต่กูว่ากูคิดผิด
ไม่มีอะไรหรอกมึง แค่ผ่านวันหยุดนี้ไปก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว